สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube allweareoneness นะคะ พบกับหมอน้ำ Nam Banthita นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะมา แนะนำนะคะวิธีนะคะล้างพลังลบนะคะ how to ล้างพลังลบนะคะ สาเหตุเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เราอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ รู้สึกแบบกระสับกระส่าย รู้สึกแบบจิตใจมันฟุ้งนะคะ ไม่มีสมาธิจดจ่อนะคะ หรือไม่ก็การปวดหัวบ่อย การนอนไม่หลับ การที่รู้สึกว่าชีวิตมันไร้ชีวิตชีวา หรือว่าไม่กระฉับกระเฉง ไม่มีความสุขอย่างที่มันควรจะเป็น แล้วบางคนก็ถึงขั้นแบบ แสดงอาการนะคะที่ออกมาจากทางร่างกายนะคะ ก็คือการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ การปวดหัวบ่อยๆนะคะ การรู้สึกถึง ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะคะ ไม่มีพลังใจเนาะในการที่จะ ใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ เนื่องจากอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่เราอาจจะมีพลังลบๆนะคะ สะสมอยู่ในจิตใต้สำนึกเราหรือแม้กระทั่ง ส่งผลต่อร่างกายของเราทำให้การทำงานของร่างกายเราเนี่ย แปรปรวนได้นะคะ แล้วก็รวนได้เรียกว่าเครื่อง error เนาะอย่างที่หมอน้ำเคยพูดว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าจิตแบบไม่มีพลังหรือว่า ไม่มีความ สุขนะคะ ก็อาจจะส่งผลให้ร่างกายเรามีความรวนได้นะคะ ทีนี้ก็จะมีคลิปนี้ก็จะมาแชร์นะคะ เคล็ดลับนะคะ ในการที่เราจะล้างพลังลบต่างๆ เหล่านี้ได้ด้วยโดยวิธีใดบ้างนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีไหนหมอน้ำก็จะพยายามที่จะหาภาพ นะคะ มาให้เราแบบเปลี่ยนภาพบ้างนะคะ จะได้ไม่ต้องฟังเสียงหมอน้ำอย่างเดียวเนาะ วิธีที่1นะคะ ก็คือการ grounding นะคะ การพาตัวเองเนี่ยไปสัมผัสกับธรรมชาตินะคะ การที่เราไปในทุ่งหญ้าสีเขียวนะคะ การที่เรา ไปสัมผัสกับธรรมชาติเนี่ย มันจะทำให้เราปลดปล่อยนะคะ ประจุพลังลบของร่างกายเราเนี่ยให้กับธรรมชาติให้กับผืนโลกนะคะ เราก็อาจจะหาเวลานะคะไปเที่ยวพักผ่อนตามธรรมชาตินะคะ หรืออาจจะสวนสาธารณะใกล้บ้าน สวนสาธารณะในหมู่บ้านนะคะ ไปลองถอดรองเท้านะคะ แนะนำว่าให้ถอดรองเท้าเดินนะคะ ถ้าคุณไปในสถานที่ที่เป็นน้ำตกก็ลองถอดรองเท้านะคะ แล้วก็เอาเท้าในจุ่มน้ำนะคะ เล่นน้ำนะคะ เดินสัมผัสด้วยความระมัดระวังเนาะ เดี๋ยวลื่นเข้าไป แล้วก็อาจจะไปทะเลก็ได้นะคะ ไปทะเลเนี่ยก็อาจจะไปเดินเล่นที่หาดทราย หรือว่าลงไปที่ ทะเลนะคะเพื่อที่จะแบบเล่นน้ำทะเลนะคะสัมผัสกับพื้นทรายสัมผัสกับธรรมชาตินะคะสิ่งเนี้ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่เรียกว่าการ grounding เนาะ ในการที่เราจะได้เชื่อมโยงกับพื้นโลกด้วยข้อดีของการ grounding อย่างที่2ก็คือเราเองเนี่ยก็จะได้แบบ ล้างพลังลบนะคะปล่อยพลังลบจากตัวเราจากร่างกายเราเนี่ยสู่พื้นโลกนะคะ เมื่อกลับมาจากการพักผ่อนเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณสดชื่นขึ้นเพราะฉะนั้น มันจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เราจะต้องหาเวลานะคะเชื่อมโยงกับพื้นโลกหรือว่าเรียกว่าการ grounding นะคะต่อมาวิธีที่2ก็คือ การ energy healing นะคะการปรับสมดุลนะคะจักระทั้ง7ในร่างกายของเรานะคะซึ่งอยู่แกนกลางตามภาพที่เห็นเนี่ยก็คือจากจักระรากนะคะสีแดงอยู่ที่ฐานรากหรืออยู่ที่บริเวณก้นกบนะคะไปจนถึงจักระที่2ก็อยู่ที่บริเวณประมาณใต้สะดือของคนเรานะคะแล้วก็จักระที่3นะคะก็เป็นจักระที่ อยู่บริเวณท้องนะคะใต้เหนือสะดือนะคะแล้วก็ใต้หน้าอกนะคะแล้วก็จักระที่4ก็คือจักระหัวใจนะคะจักระก็อยู่ที่ตำแหน่งหน้าอกตำแหน่งหัวใจเราจักระที่5ก็คือจักระ คอนะคะและจักระที่6ก็จักระหน้าผากแล้วก็จักระบนสุดนะคะจักระมงกุฎหรือว่าบางทีเราก็สามารถเรียกได้ว่าจักระกระหม่อมนะคะซึ่งการenergy healing เนี่ยก็คือการปรับนะคะสมดุลของจักระทั้ง7นะคะเมื่อจักระทั้ง7มีความสมดุลมากพอเนี่ยมันจะทำให้การระบบการหายใจเรานะคะมีความคล่องตัวแล้วก็ความโฟลว์นะคะพลังของชีวิตเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเรามีความกระปี้กระเป๋ามีความสดชื่นนะคะถ้าจักระใดจักระหนึ่งเนี่ยใน7จักระเนี่ยมีปัญหานะคะเราก็จะ อาจจะป่วยนะคะในตรงที่จักระนั้นๆมีปัญหาได้นะคะมันเป็นการฟ้องนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราปวดท้องเนี่ยสมมุติว่าเราปวดท้องบ่อยๆแสดงว่าจักระที่3เราน่าจะมีปัญหาเรื่องของการย่อยอาหารเรื่องของกระเพาะนะคะหรือว่าเราปวดหัวบ่อยๆนะคะเป็นไมเกรนเงี้ยก็อาจจะมีปัญหาที่จักระหน้าผากก็ได้นะคะหรือว่าจักระมงกุฎหรือว่าจักระกระหม่อมก็ได้นะคะอย่างเช่นเราแบบเป็นคนที่ถ้าเป็นสุภาพสตรีประจำเดือนมาไม่ปกติอย่างเงี้ย มีรอบเดือนแล้วก็ปวดท้องนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจักระสะดือเราอาจจะมีปัญหานะคะช่วงมดลูกเราก็ พลอยที่จะมีปัญหาไปด้วยนะคะหรือใครที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนะคะซึ่งจักระรากนะคะจักระที่1ก็จะเป็นตัวสารตั้งต้นนะในการเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำปรับสมดุลจักระทั้ง7เนี่ยมันจะค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นหมอน้ำจะขอแยกนะคะในเรื่องของการปรับสมดุลของจักระเนี่ยทำได้อย่างไรนะคะจะแยกออกไปพูดอีกคลิปนึงเลยนะคะจะให้ความรู้นะคะเพื่อที่เราจะได้เอาไปปรับนะคะก็ความรู้เบื้องต้นก็คือวิธีที่2ก็คือปรับจักระนะคะทั้ง7นะคะและจักระทั้ง7เนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะเพราะว่า แกนกลางนะคะจักระทั้ง7เนี่ยเป็นเสาสัญญาณของมนุษย์ที่จะเชื่อมต่อกับเบื้องบนเชื่อมต่อกับจักรวาลด้วยนะคะตรงนี้สำคัญมากนะคะซึ่ง มันยาวเพราะฉะนั้นจะขอพูดในคลิปต่อไปนะคะในโอกาสต่อไปแล้วกันนะคะก็ต้องปรับสมดุลตรงนี้นะคะคลิปต่อไปหรือว่าในอนาคตหมอน้ำก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของ การปรับนะคะสมดุลจักระทั้ง7นะคะหลายคนจะเรียกว่า energy healing นะคะการแบบ หลายคนก็อาจจะเรียกว่าเรกิก็ได้นะคะหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้เนาะโอเคทีนี้ไปดูวิธีที่3นะคะว่าเราจะมีวิธีอะไรอีกเนาะ วิธีที่3นะคะก็จะเป็นการใช้คริสตัลนะคะคริสตัลนะคะในการบำบัดซึ่ง ในแต่ละคริสตัลนะคะหินแต่ละชนิดเนี่ยหินเนี่ยจะเป็นแหล่งพลังงานนะคะ ซึ่งการที่จะเลือกที่จะใช้หินในการบำบัดเราก็ต้องรู้ว่า เราจะนำหินนั้นเนี่ยนะคะหรือว่าคริสตัลเนี่ยมาบำบัดนะคะในส่วนไหนส่วนไหนของเราที่มันมีพลังลบหรือว่าแบบไม่สมดุลนะคะเราก็สามารถใช้ คริสตัลนะคะหรือหินสีต่างๆบางคนเรียกหินสีคริสตัลต่างๆเนี่ยในการที่จะมาปรับสมดุลตรงนี้นะคะล้างพลังลบตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งในเรื่องของหินเนี่ยเดี๋ยวหมอน้ำก็จะพูดควบคู่ไปกับการให้ความรู้ในเรื่องของการปรับสมดุลเรื่องจักระทั้ง7ด้วยนะคะก็จะไปพูดในคลิปเดียวกันเลยว่ามันมีคริสตัลชนิดไหนนะคะที่ใช้ล้างนะคะพลังลบตรงไหนได้บ้างนะคะซึ่งเวลาที่เราไปซื้อหาหินเนี่ยหรือว่าคริสตัลเนี่ยเราไม่ใช่ว่าแบบอะไรว่าดีเราก็ไปซื้อนะเราจะต้องไปทดสอบว่าหินเนี่ยโอเคส่งเสริมพลังกับเราหรือเปล่านะคะไม่งั้นซื้อไปมันก็แบบเอามาพกมันก็ไม่เกิดประโยชน์กับตัวเรานะคะซึ่งในคราวต่อไปก็จะพูดนะคะหมอน้ำก็จะพูดเรื่องคริสตัลนะคะควบคู่ไปกับการปรับจักระทั้ง7นะคะไปในคลิปเดียวกันนะคะโอเคมาดู การล้างพลังนะคะ ลบนะคะ ในอีกวิธีหนึ่งนะคะวิธีต่อไปก็คือ อีกวิธีหนึ่งนะคะที่เราจะล้างพลังลบได้ก็การใช้น้ำมันหอมระเหยนะคะ อาจจะเป็นการจุดนะคะ หรือว่าใช้เป็นก้านนะคะก้านเหมือนก้านธูปเนาะที่เขาแบบแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำมันหอมระเหยนะคะเพื่อให้ระเหยขึ้นมาเนาะก็เลือกกลิ่นที่เราชอบนะคะก็จะช่วยบำบัดได้ด้วยนะคะหรือแม้กระทั่งการพาตัวเองไปนวดน้ำมันนะคะนวดน้ำมันหอมๆนะคะหรือในระหว่างที่จุดน้ำมันหอมระเหยอย่างเงี้ยหรือว่าการที่แบบ ใช้น้ำมันหอมระเหยในการที่เรานวดบำบัดอาจจะมีการจุดเทียนนะคะรวมด้วยนะคะก็ถ้าเกิดว่า ไม่แนะนำให้ใช้ธูปเนาะถึงแม้ว่าธูป ในบางครั้งเนี่ยจะมีบางตำราที่เขียนว่าธูปเนี่ยก็ใช้ล้างพลังลบได้แต่ว่าบางทีเรื่องของควันก็อาจจะมีปัญหาสำหรับบางคนที่มีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจเพราะฉะนั้นก็ลองใช้เป็นน้ำมันในกลิ่นที่เราไม่มีความ แพ้หรือว่าเซนซิทีฟนะคะกลิ่นที่มันแบบช่วยบำบัดเรานะคะกลิ่นที่เราชอบหรือไม่ก็การใช้เทียนนะคะเทียนหอมที่เรามีที่กลิ่นที่เราแบบพึงประสงค์เนาะก็สามารถช่วยบำบัดได้นะคะการใช้ไฟแสงสีแบบอ่อนๆนะคะในการที่เราแบบนอนหรือว่าผ่อนคลาย นะคะนอนพักหลับตาสักครู่สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็สามารถช่วยบำบัดพลังลบในร่างกายเราได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคต่อมาก็เป็นเรื่องของการใช้เกลือนะคะเกลือทะเลหรือเกลือแกงที่บ้านเรานี่ก็ได้นะคะการใช้เกลือก็คืออาจจะเป็นการแบบถ้าเราไม่ได้ไปทะเลเนาะก็อาจจะใช้เกลือเนี่ยนะคะ มาผสมกับน้ำนะคะผสมกับน้ำที่เราอาบเนี่ยแหละผสมนะคะแล้วเราก็ใช้ราดนะคะตั้งแต่ศีรษะนะคะลงจนถึงจดปลายเท้าเลยคือให้เปียกทั่วทั้งตัวก็เป็นการล้างพลังลบเช่นเดียวกัน นะคะ แล้วก็อาจจะถ้าไปเราได้โอกาสไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยก็แนะนำนะคะให้เราลงไปเล่นทะเลนะคะนั่งลองให้เอาน้ำท่วมหัวก็ไปทะเลที่สะอาดสะอาดนะคะแล้วก็ลอง เอาหัวจุ่มน้ำนะคะให้มันเปียกทั้งตัวอันนี้ก็เป็นการล้างเทคนิคการล้างพลังลบอีกวิธีหนึ่งนะคะ มาการล้างพลังลบนะคะอีกวิธีหนึ่งคือการกินอาหาร นะคะคลีนนะคะกินอาหารคลีน อาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพลองหันมาดูแลใส่ใจอาหารบางชนิดนะคะลองมาสังเกตดูว่าสิ่งที่เรารับเข้าไปเนี่ยกินเข้าปากไปเนี่ย สิ่งไหนที่มันดีต่อสุขภาพเราสิ่งไหนที่เรากินทีไรรู้สึกท้องอืดท้องเสียสิ่งไหนที่เรากินแล้วเรารู้สึกแบบไม่โอเคเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของอาหารการกินก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเราต้องเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเรานะคะ โดยมวลรวมก็คือให้ครบ5หมู่นะคะตามหลักโภชนาการที่เหมาะสมนะคะการที่เรากินอะไรมากเกินไป overload มากเกินไปก็อาจจะส่งผลทำให้ เราไม่สบายนะคะเมื่อร่างกายเราไม่สบายเมื่อใจเราไม่โอเคอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ พลังเราเสียไปได้กับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะเรื่องกินก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองมาดูเรื่องของโภชนาการนะคะพอเรามาดูอาหารที่มันเหมาะสมกับตัวเรากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ พลังบวกของเรามากขึ้นพลังลบของเราก็จะน้อยลงไปด้วยนะคะ ต่อมานะคะสิ่งที่จะล้างพลังลบได้อีกอย่างนึงก็คือการ exercise นะคะการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะก็สัปดาห์หนึ่งอาจจะเป็น 4-5 วันก็ได้นะคะในการออกกำลังกายถ้าออกกำลังกาย 4-5 วัน ก็อาจจะเป็นวันละครึ่งชั่วโมงถึง 40 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าออกทุกวันก็อาจจะเป็นวันละ 20 นาทีหรือ 30 นาทีก็ได้นะคะแต่ว่าเน้นความสม่ำเสมอในการออกนะคะไม่ใช่แบบออกวันอาทิตย์รวดเดียวเลยอย่างเงี้ยนะคะมันก็ ไม่เกิดความสม่ำเสมอเนาะเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายก็มีหลายวิธีไม่ว่าจะเป็น body weight นะคะหรือ weight training การ cardio การวิ่งการปั่นจักรยานนะคะ ชอบแบบไหนทำแบบนั้น aerobic exercise วิธีไหนก็ได้นะคะ ทำได้เลยนะคะเป็นผลดีทั้งนั้นนะคะชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายก็ทำให้ร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยมีความคล่องตัวมีความยืดหยุ่นนะคะยืดเหยียดร่างกายนะคะเดิน วิ่งนะคะเดินสลับวิ่งเดินในหมู่บ้านในสนามกีฬาทำอยู่กับ ในบ้านบ้างนะคะแล้วก็นอกบ้านบ้างนะคะสลับสลับกันไปเพื่อที่เราจะได้รับ แสงแดดบ้างนะคะในช่วงก่อน 9 โมงเช้าแล้วก็ช่วงหลัง 5 โมงเย็นนะคะ ก็จะได้รับวิตามินนะคะที่ดีจากแสงแดดนะคะก็เป็นสิ่งที่ล้างพลังลบเราได้เช่นเดียวกันนะคะอีกต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของการ ทำโยคะนะคะการทำโยคะเนี่ยก็จะได้ข้อดีหลายอย่างนะคะเพราะว่าโยคะก็เป็นจุดหนึ่งที่สามารถล้างพลังลบได้โยคะจะช่วยปรับสมดุลนะคะทางด้าน ลมหายใจนะคะเพราะว่าในโยคะเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ ฝึกนะคะการหายใจนะคะที่ลึกและก็ยาวแบบที่คนนั่งสมาธิฝึกกันแล้วก็2การ เล่นโยคะเนี่ยทำให้เรามีสมาธิจดจ่อ นะคะแล้วก็ได้ยืดเหยียดร่างกายนะคะ ทุกๆส่วนนะคะได้โฟกัสได้แบบจิตที่สงบถ้าใครเล่นโยคะจะรู้นะคะจะมีสมาธินะคะจะมีสมาธิจดจ่อนะคะแล้วก็ลมหายใจเราก็จะยาวลึกมากยิ่งขึ้นนะคะโยคะก็เป็น อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ล้างพลังลบให้กับตัวเราได้นะคะต่อมานะคะก็คือการทำสมาธินะคะ อาจจะเป็นการทำสมาธิแบบช่วงก่อนไปทำงานนะคะหรือว่าหลังตื่นนอนมาทำสมาธิช่วงเช้านะคะ 10-15 นาทีช่วงเย็น 10-15 นาทีอะไรก็ตามแต่เอาที่สะดวกและเหมาะสมแต่ถ้าทำได้ทุกวันเนี่ย การทำสมาธิก็เป็นการดีท็อกซ์นะคะทางอารมณ์แล้วก็เป็นอาหารทางจิตวิญญาณที่ดีเยี่ยมชนิดหนึ่งนะคะจะทำสมาธิแบบ เราอาจจะนั่งรถไฟฟ้าไปทำงานเราก็แบบนั่งหลับตาเฉยๆนิ่งๆแล้วก็อยู่กับลมหายใจไปอย่างนี้ก็ได้นะคะที่สถานการณ์ไหนก็ได้ระหว่างที่เราไป ทำการ grounding กับธรรมชาติเราก็สามารถนั่งสูดลมหายใจนะคะนั่งสมาธิ ได้นะคะทำสมาธิได้นะคะในทุกสถานที่ที่เราทำหรือแม้กระทั่งการนอนก็ตามก่อนที่เราจะนอนเราก็อาจจะหลับตานะคะทำสมาธิก็ได้นะคะไม่ว่าจะนั่งสมาธินอนสมาธิเราก็สามารถที่จะทำได้อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะ ล้างพลังลบของตัวเราได้นะคะ วิธีต่อมานะคะก็คือการที่เราดื่มน้ำสะอาด นะคะให้มากขึ้นอย่างน้อยเลยนะเบสิกเลยอย่างน้อย2ลิตรอย่างน้อยนะคะน้ำเปล่านะคะน้ำบริสุทธิ์2ลิตรเป็นอย่างน้อยส่วนใครจะดื่มมากดื่มน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของร่างกายของในแต่ละคนอันนี้ไม่มีขีดจำกัดนะเพราะว่าบางคนอาจจะ 4-5 ลิตรเลยก็ได้นะคะเราลองทดสอบง่ายๆเราลองเอามือเราเนี่ยอังที่จมูกนะคะ ถ้ามันมีแบบไอร้อนออกมาเยอะๆเนี่ยหรือว่าตัวเรารู้สึกร้อนๆเนี่ยรู้ไว้เลยว่าร่างกายเราเนี่ยต้องการน้ำนะคะก็ดื่มน้ำเปล่าให้เยอะๆนะคะอันนี้ก็เป็นการดีท็อกนะคะเมื่อดื่มไปใช่ป่ะเราก็ต้องแบบปัสสาวะออกอะไรเงี้ยก็เป็นการล้างพลังลบในแต่ละครั้งด้วยเช่นเดียวกันนะคะการดื่มน้ำเปล่าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะเพราะฉะนั้นลองดูนะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เราแบบล้างพลังลบนะคะได้อย่างไม่น่าเชื่อนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะที่จะช่วยล้างพลังลบได้แล้วก็ถือว่าเป็นอาหารทางจิตวิญญาณเราด้วยนะคะก็คือการได้สร้างสรรค์นะคะงานผลงานหรือว่าทำใดๆกิจกรรมใดๆงานอดิเรกใดๆที่ผ่าน การใช้สี เยอะๆหรือว่าการใช้ศิลปะนะคะผ่านผลงานทางศิลปะเราอาจจะหากระดาษนะคะหาสีมาวาดมาละเลงนะคะจะเป็นสีอะไรก็ได้ที่เราชอบสีอะไรก็ได้ที่เราถนัดจะชอบไม่ชอบไม่รู้ถนัดไม่ถนัดไม่รู้แล้วก็ละเลงไปเล่นสีไปอันนี้จะเป็นการล้างพลังลบได้อีกวิธีหนึ่งนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการให้อาหารทางจิตวิญญาณที่ดีเยี่ยมด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเราชอบอยู่แล้วผลงานทางศิลปะนะคะก็ลองดูหรือว่าโรงเรียนหรือไม่ก็ทำแบบ dream board ของตัวเราแล้วก็หากระดาษสีนะคะมาตัดวาดวาดเขียนเขียนนะคะหรือว่าสมัยนี้ก็จะมี iPad ใช่ไหมแต่มันจะได้ feel กว่านะ ถ้าเกิดว่าเราใช้กระดาษหรือว่าใช้สีหลายๆอย่างถ้าเป็น iPad มันก็ได้อยู่นะคะถ้าในสถานการณ์ที่เราแบบ มันไม่สะดวกแล้วเรามี iPad หรือว่ามีแบบแท็บเล็ตอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะเอามาวาดรูปละเลงอะไรได้หรือว่าเห็นอะไรก็เราก็ลองวาดนะคะอันนี้ก็จะเป็นการล้างพลังลบนะคะได้อย่างดีเยี่ยมอีกวิธีหนึ่งนะคะต่อมาก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะซึ่งถือว่าเป็นอาหารทางจิตวิญญาณและเป็นวิธีการล้างพลังลบที่ดีดีสุดๆนะคะคือเรื่องของดนตรีนะคะชอบดนตรีอะไรนะคะชอบเล่นดนตรีอะไรเป่าขลุ่ยเปียโน นะคะออร์แกนนะคะกีตาร์ชอบตีกลองนะคะชอบตีขิมชอบดนตรีไทยชอบดนตรีแนวไหนนะคะหรือแม้กระทั่งชอบแบบแหกปากร้องเพลงค่ะเสียงไม่เพราะหรอกแต่ชอบอย่างเงี้ยทำเลยค่ะอันนี้ถือว่าเป็นอาหารทางจิตวิญญาณชั้นยอดมากๆนะคะดนตรีและศิลปะเป็นอาหารทางจิตวิญญาณชั้นยอดนะคะ เราชอบอะไรเราก็บรรเลงดนตรีไปนะคะอันนี้ก็เป็นการล้างพลังลบนะคะให้เวลาเรารู้สึกเครียดๆอยากร้องเพลงก็แหกปากปิดห้องร้องเพลงหรือไม่ก็ใส่ สาวเบ้าใส่หูฟังฟังคนเดียวก็ได้หรือว่าเล่นกีตาร์เล่นอะไรของเราคนเดียวไปก็ได้นะคะหรือจะไปแหกปากตะโกนในที่ที่ไม่มีคนก็จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ แม้กระทั่งการแดนซ์การเต้นนะคะการเต้นการแบบฟังเพลงเฉยๆก็ได้แล้วก็แบบเต้นนะคะเต้นแบบไม่รู้ล่ะท่าทางอะไรแปลกๆของเรานะคะใส่ให้เต็มที่อันนี้เป็นอาหารทางจิตวิญญาณที่ดีมากหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าชอบดูคอนเสิร์ตก็แบบ เอาเถอะค่ะลงทุนนะคะเพื่อให้อาหารทางจิตวิญญาณเราแล้วก็เพื่อล้างพลังลบในตัวเราออกไปด้วยดูดนตรีศิลปินที่เราชอบก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะต่อมานะคะอีกวิธีหนึ่งก็คือ การเขียน อีกวิธีหนึ่งก็คือการเขียนแบบ ระบายนะคะสิ่งที่เรารู้สึก นะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้ เรากลับมาจากที่ทำงานแล้วเรารู้สึกไม่โอเคเลยอะไรที่เราไม่โอเคนะคะให้เราเขียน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 อันนี้ก็เป็นวิธีการล้างพลังลบวิธีการระบายอารมณ์ที่ดีเยี่ยมอันหนึ่งนะคะไม่ต้องเก็บไว้เขียนเขียนเขียนมาออกไปแล้วคุณจะรู้สึกดีเมื่อคุณเขียนทุกอย่างมันออกมานะคะอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือวิธีที่ จิตวิญญาณเราเนี่ยจะชอบวิธีนี้มากก็คือ การหัวเราะ นะคะ จิตวิญญาณของเรานะคะ สามารถที่จะสื่อสาร กับเราเนี่ยได้ดีที่สุดนะคะผ่านภาษากายเพราะฉะนั้น แล้วภาษากายเนี่ยก็เป็นภาษาที่ไม่โกหกด้วยคือคุณไม่สามารถที่จะเสแสร้งทำถ้าคุณเศร้าคุณหน่อยคุณไม่มีความสุขอยู่แล้วคุณฝืนยิ้มหรือหัวเราะ อย่างที่มันมีความสุขจริงๆอ่ะมันไม่สามารถทำได้ถูกไหมมันฝืน มันเฟกเพราะนั้น อาหารทางจิตวิญญาณที่ดีเยี่ยมอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ล้างพลังลบได้สุดๆเหมือนกันก็คือการที่คุณหาอะไรสนุกสนุกทำคือหัวเราะให้มันแบบสุดเหวี่ยงหาหนังตลกหา เพื่อนไปใกล้คนที่แบบเขาแบบตลกตลกอ่ะนะคะ สิ่งนี้นะคะการหัวเราะเนี่ยจะทำให้จิตใจคุณกระชุ่มกระชวยและล้างพลังลบได้อย่างไม่น่าเชื่อนะคะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆเลยนะคะทุกครั้งที่คุณรู้สึกนอย เบื่อหน่ายเสียใจรู้สึกผิดหวังกับสถานการณ์รู้สึกแบบไม่หดหู่นะคะให้คุณเนี่ยโฟกัสนะคะที่ความรู้สึก หรือสิ่งใดๆที่คุณรู้สึกอยากจะขอบคุณให้คุณโฟกัส สิ่งที่คุณมีแล้วคุณรู้สึกขอบคุณเช่นการ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงของคุณ การที่คุณมีอาหารกินทุกมื้อในขณะที่อาจจะมีอย่างเนี้ยตอนนี้ภาวะสงครามอย่างเงี้ยมีคนเป็นจำนวนหลายแสนคนที่ไม่มีอาหารกินให้คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณมี ให้คุณโฟกัสใน วันนี้คุณยังมีคุณพ่อคุณแม่ให้คุณแบบอยู่กับคุณวันนี้คุณมีพี่น้องวันนี้คุณมีเพื่อน วันนี้คุณมีงานวันนี้คุณมีรายได้วันนี้คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง วันนี้คุณ มีอาชีพได้ทำอาชีพที่คุณรัก ให้คุณโฟกัสนะในสิ่งที่คุณมีแล้วให้คุณเขียนขอบคุณบันทึกขอบคุณนะคะในสิ่งที่คุณมีคุณอาจจะพูดก็ได้แต่การเขียนจะทรงพลังสุด นะคะ การที่เราได้เขียนนะคะขอบคุณนะคะทุกสิ่งที่เรามีเนี่ยมันจะทำให้เรา จักรวาลเนี่ยส่งนะคะสิ่งที่ มีให้มีมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นการ ย้ายโฟกัสแล้วก็ล้างพลังลบนะคะ กับความรู้สึกแย่ๆที่คุณมีณขณะที่คุณเขียนสิ่งต่างๆเหล่านี้ออกมาด้วยนะคะและอีกวิธีหนึ่งนะคะซึ่งอาจจะหลายคนบอกว่ามันดีเหรออะไรเงี้ย ดีนะคะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่คุณสามารถทำได้แล้วคุณไม่ควรกั้นถ้าคุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะร้องไห้ กับสถานการณ์หรืออะไรบางอย่างก็จงปล่อยและก็จงอนุญาตให้ตัวเองได้ร้องไห้นะคะเพราะการร้องไห้เนี่ย มันกลับเป็นการระบายชนิดหนึ่งนะคะ ร้องไห้กับใครสักคนหนึ่งหรือร้องไห้กับตัวเอง หรือเขียนบันทึกไปร้องไห้ไปเมื่อคุณทำแบบนี้คุณจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ โอเคค่ะนี่ก็คือhow to ล้างพลังลบนะคะวิธีล้างพลังลบในรูปแบบต่างๆ ที่ตัวหมอน้ำเองก็ใช้เทคนิคเหล่านี้ในการทำนะคะทุกเทคนิคเลยที่พูดมาในวันนี้หมอน้ำเคยทำมาหมดแล้วนะคะแล้วมันก็ช่วยได้เยอะจริงๆนะคะจากประสบการณ์ตรงแล้วก็จากที่หมอน้ำได้แนะนำนะคะคนที่เข้ามาปรึกษาหมอน้ำเป็นการส่วนตัวก็เป็นวิธีที่สามารถทุกคนเอาไปลองทำได้นะคะมันเป็นวิธีที่เราสังเกตไหมเป็นวิธีที่เราแบบ มันใกล้ตัวเรามากนะแต่เราไม่เคยนึกถึงแล้วเราก็ไม่เคยสังเกตแล้วมันก็เป็นวิธีที่ก็แทบจะไม่ต้องเสียเงินอะไรเลยนะคะแค่ต้อง เสียอย่างเดียวคือเวลานะคะที่เราต้องให้เวลาแลกไปนะคะแต่สิ่งที่ได้มามันคุ้มมากๆนะคะ ก็จบนะคะหมอน้ำก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยนะคะก็ในโอกาสต่อไปนะคะก็จะมาพูดเรื่องของเมื่อกี้ที่ติดไว้ก็ในเรื่องของการปรับสมดุลจักระทั้ง7แล้วก็การ ใช้คริสตัลนะคะในการบำบัดพลังลบนะคะคริสตัลชนิดไหนนะคะใช้การล้างพลังลบที่ตรงไหนนะคะจักระไหนมันจะมีความเชื่อมโยงค่ะคริสตัลกับจักระจะมีความเชื่อมโยงกันซึ่ง ก็หมอน้ำก็จะมาพูดในคราวหน้านะคะก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนทุกคนที่ติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube Nam Banthita ช่อง YouTube allweareoneness หรือแม้กระทั่งช่องทางทาง TikTok ทางFacebook Fanpage ทาง LINE นะคะทาง IG นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะหมอน้ำรักทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะสวัสดีค่ะ โอเคค่ะอันนี้ผลงานของหมอน้ำนะคะเผื่อใครสนใจเนาะมีหนังสือนะคะมีหนังสืออ่านไพ่เข้าใจชีวิตนะคะสำหรับคนที่ไม่รู้อะไรเลยนี่คืออ่านได้เลยนะคะคือแบบ รายละเอียดจะเยอะมากนะคะก็ในเรื่องของหนังสือก็จะมีเรื่องของหมอน้ำก็จะบอกในเรื่องของประวัติความเป็นมาของไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนะคะแล้วก็เรื่องการแบ่งราศีนะคะในระบบสยนะแล้วก็ระบบนิรยนะนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะแล้วก็รายละเอียดนะคะในไพ่แต่ละใบก็อย่างเช่นไพ่ The Fool เงี้ย ไพ่ The Fool นะคะภาษาอังกฤษภาษาไทยอ่านว่ายังไงเป็นไพ่เลขศูนย์มนุษย์เจ้าสำราญเป็นดาวยูเรนัสหรือว่ามฤตยูสัญลักษณ์เป็นยังไงเชื่อมโยงกับโหราศาสตร์นะคะคือ ดาวอะไรเนาะหลักการถ้าความหมายและการอ่านไพ่คือ อ่านไพ่ในพื้นดวงเนี่ยเวลาไพ่ The Fool ขึ้นพื้นดวงอ่านยังไงเนาะไพ่ปัจจุบันนะอ่านยังไงแล้วก็ถ้าเป็นบุคลิกลักษณะอ่านแบบไหนอาชีพหมายถึงอะไรแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ด้านสุขภาพต้องระวังเรื่องอะไรเนี่ยรายละเอียดก็จะเป็นประมาณนี้ทุกใบนะคะด้านหลังก็จะเป็นวิธีการพยากรณ์นะคะการวางผังไพ่ต่างๆเพื่ออ่านดวงตัวเองเนาะใครที่แบบขยันขยันหรือทำเคสบ่อยๆก็สามารถเอาไปดูดวงคนอื่นได้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือ ผลงานของหมอน้ำนะคะอันนี้ราคา 1,050 บาทนะคะพร้อมส่ง 1,050 บาท ผลงานชิ้นที่2คือ Love Message Oracle Card นะคะ Love Message Oracle Card หรือหมอน้ำเรียกชื่อเล่นว่า ไพ่น้องคิวปิดนะคะเป็นไพ่ที่ adapt มาจากไพ่ชุดนี้ ไพ่ชุดนี้หมอน้ำสร้างขึ้นมาเมื่อปี 2020 มันมีปีเวอร์ชัน2019 ด้วยไม่ค่อยได้มาใช้ละอันนี้ผลงาน 2020 นะคะไพ่ Love Message น้องคิวปิดเนี่ย adapt มาจากชุดนี้นะคะอันนี้จะเยอะไงก็คัดมาแค่88ใบนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าขายน้องคิวปิดหมดก็อาจจะมีเวอร์ชันที่2เวอร์ชันที่3เนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะกล่องนะคะกล่องแบบจั๊วปังเลยหมอน้ำทำมาตรฐานของต่างประเทศเลย นะคะกล่องแบบใส่อย่างดีเลยนะคะแล้วก็ใครซื้อไปจะรู้ว่าน้องน่ารักมากนะคะแล้วก็มีริบบิ้น นะคะเอาไพ่ขึ้นมาเนาะ นี่88ใบนะคะ88ใบเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เป็นไพ่ข้อความนะคะภาษา อังกฤษแปลไทยในตัวนะคะ เนี่ยค่ะ น้องน่ารักมาก ส่วนผลงานชุดที่3นะคะ เป็นspiritual card นะคะ ให้คำแนะนำในการใช้ชีวิต คอนเซปต์ของไพ่ชุดนี้คือ เป็นไพ่ที่ให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตขณะที่เปิดใจคุยกับไพ่ เธอจะได้รับคำตอบที่สั่นสะเทือนถึงตัวตนภายในของเธอในขณะนั้นพอดี นะคะ อันนี้ก็มาตรฐานกล่องหมอน้ำก็ของต่างประเทศนะคะ คือหมอน้ำเป็นคนชอบแบบแพ็กเกจสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีข้อความเป็น keyword อย่างเงี้ยค่ะ มี keyword ภาษาไทยแล้วก็มีตัว keyword ภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นตัวอักษรภาษาไทยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นได้ทั้งเรื่องของความรักเรื่องของการใช้ชีวิต คือเป็นคำแนะนำในการใช้ชีวิตนะคะ เนี่ยค่ะ แบบไพ่ชุดนี้นี่คือเอกลักษณ์ของเขาคือนี่ค่ะ เวลากรีด จะสวยมากนะคะ <laughs> สวยมากๆนะคะ เป็นแสง นะคะ น้องคิวปิด 1,060 บาทนะคะ พร้อมส่ง ส่วน Spiritual Card 1,200 นะคะ 20 บาท พร้อมส่งเหมือนกัน มี 64 ใบนะ ปกติไพ่ Oracle ของต่างประเทศจะมี 44 ใบ มากสุดก็ 50 ใบอะแต่เนี่ยหมอน้ำทำเต็มกล่องเลย แล้วใช้มาตรฐานต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะคะ ก็สนใจสนับสนุนได้นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ แค่แบบเผื่อใครอยากซื้อเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ